ทางเข้าแรกจะเปิดขึ้นในวันนี้หลังจากผ่านไปหนึ่งชั่วยามมันก็จะปิดตัวลง ส่วนอีกทางเข้าหนึ่งจะเปิดขึ้นในอีกสิบวันให้หลัง ซึ่งมันจะเปิดในเข้าตลอดทั้งวันนั้น หากไม่ยอมออกมามันจะเกิดอะไรขึ้น ผู้ที่ไม่ยอมออกมาหลังจากผ่านไปสิบวัน มันผู้นั้นจะไม่มีทางรอด ดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะนั้น ตลอดสิบวันหลังจากนี้จะปลอดภัย แต่หลังจากนั้นจะอันตรายอย่างยิ่ง แบบนี้นี่เองขอบคุณศิษย์พี่ที่แนะนำข้า ศิษย์น้องเจ้าเข้าไปพร้อมพวกข้าเถอะ หากว่าเจ้าไปกับพวกข้าเจ้าจะปลอดภัย ขอบคุณศิษย์พี่ทั้งสี่ ศิษย์น้องอู่ซิงเจ้าอยู่ที่นี่นี่เอง ข้าเป็นนามว่าเกาหยง ข้าจะแนะนำสหายที่ดีที่สุดของข้าให้เจ้ารู้จัก ชินยู หลานซี ว่านหลง พวกเขาทั้งสามคนเป็นตัวแทนของสำนักสี่คาบสมุทร ข้าเป็นนามว่าอู่ซิงเป็นเกียรติยิ่งนักที่รู้จักพวกท่าน เช่นกัน หญิงผู้งดงามนางนั้นคือใครกัน นางคือคู่หมั้นของมู่หลงสวินนามว่าหยาเฟย ส่วนทางนั้นคือน้องสาวของมู่หลงสวินนามว่ามู่หลงว่าน ดูเหมือนว่ามู่หลงว่านจะไม่ชอบพี่สะใภ้ในอนาคต ดูหน้าสี่คนของหมู่เกาะสังหารอมตะ ศิษย์พี่ของผู้นั้นภาพลักษณ์ภายนอกสร้างโหดเหี้ยมยิ่งนักเขาเป็นใครกัน เขาเป็นนามว่าจ้านเฟิงเป็นบุตรชายของจ้านจิวเซียว ซึ่งเป็นผู้นำอมตะลำดับที่สองแห่งหมู่เกาะสังหารอมตะ นี่เจ้า ดูนั่นสิหยาเฟยผู้งดงามกำลังเดินมาทางนี้ ช่างบังเอิญจริงๆไม่คิดเลยว่าเจ้าเองก็อยู่ที่นี่ด้วย บังเอิญจริงๆ เจ้ามีคุณสมบัติที่เข้าสู่ดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะด้วยงั้นเหรอ ข้ามีคุณสมบัติเพียงพอที่ได้รับป้ายคำสั่งสายหมอก ภายในอันตรายมากเจ้าก็ระวังด้วยล่ะ เรื่องนั้นเจ้าไม่ต้องกังวล ถ้าอย่างนั้นข้าขอตัวก่อน ศิษย์น้องนี่เจ้ารู้จักหยาเฟยด้วยเหรอ นั่นเพราะข้าเคยมีเหตุการณ์บางอย่าง แต่ท่านอย่าไปสนใจมันเลย ศิษย์น้องไม่ต้องกังวลไป หากเจ้ามากับพวกข้า จะไม่มีใครกล้าทำร้ายเจ้าเพราะว่าที่นี่คือยอดเขาสายหมอกของพวกข้า ในที่สุดดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการต่อสู้ก็เปิดขึ้นเสียที แม้ข้าจะต้องตายข้าก็ไม่เสียใจ ทำเช่นนั้นก็มีแต่ต้องตกตายเท่านั้น ศิษย์พี่ดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการต่อสู้มันยังไงกันแน่ มีคนจำนวนมากที่คิดว่าดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะนั้น คือดินแดนศักดิ์สิทธิ์แห่งการต่อสู้ ซึ่งข่าวลือนี้ถูกแพร่กระจายไปทั่วยอดเขาสายหมอก พวกเจ้าประตูสู่ดินแดนตาประทับสวรรค์อมตะนั้นได้เปิดขึ้นแล้ว พวกเจ้าพร้อมกันหรือยัง